แต่ว่ามันลึกมากเลยนะ
โอ้โหเกือบสุดเสียงเมื่อกี้ <laughs> สุดเลยแหละ
คือถ้าเป็นอะก็คือเห็นเลย
อืม
มันไม่เป็นโควิดหรอก ไข้หวัดใหญ่มันเป็นด้วยเหรอช่วงนี้
ก็ช่วงนี้แหละ
เป็นสิเป็นหมดช่วงหน้าฝนอยู่ในไข้หวัดใหญ่มา อากาศมันชื้น
เคยเป็นตอนม.3 ทรมานมากไม่เป็นอยู่2 อาทิตย์อะ ไม่ได้ไปโรงเรียน โอเคนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลหรือว่าตอนแบบสรุปอะไรเสร็จนะคะ
ขึ้นห้องแล้วจ้าเดี๋ยว รอคุณพี่พยาบาล วัดความดันแล้วก็วัดไข้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็ ค่อยมาสอบถามอาการน้องนะคะว่า อาการเป็นเช่นไรแล้วก็เดี๋ยวให้น้องเล่าอาการให้ฟังว่าคุณหมอตรวจแล้ว
อาจจะไม่มีแรงมาก
เป็นแบบไหนนะคะ สู้ๆ
เดี๋ยวพี่ใหม่ไปซื้อข้าวให้น้องอยู่นะคะ
เดี๋ยวพี่ใหม่ไปซื้อข้าวรอพี่ใหม่แป๊บหนึ่งหิวข้าวแล้วว่างั้น
ยังไม่ได้กินอะไร
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
โอเคค่ะ โอเค
กินข้าวก่อนกินยานะคะ
ไอ้เนี่ยมุมนี้คนละมุม
กินก่อน เพราะว่าเดี๋ยวกินยา
หนูปวดมือข้างนี้
มันปวดเพราะว่ามัน
เพิ่งเจาะ
เจาะน้ำเกลือ
มันยาก
แล้วพี่แกให้
แกะให้น้องหน่อย
ไข่ต้ม บอกไหม
ปอกดิไม่ปอกกินทั้งเปลือก
แล้วกินทั้งเปลือกเลยไหม
ไข่ต้มไว้พรุ่งนี้ก็ได้
พี่เคยเป็นนะแค่แบบสายพันธุ์เอ ตอนนั้นต้องอยู่คนเดียวประมาณ
สายพันธุ์เอ ตอนนี้ก็อยู่โรงพยาบาลแล้วนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่ <coughs> ให้กำลังใจนะคะขอบคุณพี่แน็ก กับพี่ใหม่ด้วยนะคะพี่ใหม่
ค่ะ
ดูแลดีมากแบบว่าเหมือนแม่คนนึง
ก็หมอก็เรียกคุณแม่
ก็ขอบคุณนะคะตอนนี้ดีนะสระผมมาอยู่เพราะว่าไม่งั้นน่ะผม
พ่อ
แล้วก็อีก 3 วัน
จะแบบจะคันมันจะอยากสระมาก นะคะ
ใส่คลิปเดียวใส่คลิปเดียว
แล้วก็ พรุ่งนี้พี่บิ๊กก็จะเข้ามาอยู่นะคะ เราจะจ่ายค่าใช้จ่ายอัน
วันสุดท้ายครับวันออก
วันออกใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน <coughs> ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ
อืม
<coughs> เป็นไข้หวัดใหญ่
เออเลย
เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์
สายพันธุ์บี
ไข้หวัดใหญ่เหรอ
ใช่
ใช่
อ๋อ
เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บี
ไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่กับไข้เลือดออกหนูหลงกัน
มาไม่คนละอันกันครับไข้เลือดออกอันตรายกว่า
สรุปแล้วน้องเป็นไข้หวัดใหญ่
ไข้หวัดใหญ่อุ้ยเนาะ
สายพันธุ์บีสายพันธุ์บีมันไม่ค่อยอะไร
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์บีนะคะ
หรอก
แต่ว่าถ้าไม่เป็นเลยก็คงจะดีกว่านี้
มันก็ดีกว่าหน่อย
ก็ต้องมีเป็นบ้างเนาะ
ก็เหมือนไข้หวัดธรรมดาแหละประมาณนั้น
ทุกคน
อืม
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ บ๊ายบาย